มาแล้วจ้า มาเบิ่งอาหารของเฮาจ้า พี่น้องจ้า พู้นน่ะ น่ากินบ่จ้า เบิ่งฟังเสียงฟังเสียง โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ หมกปลาแม่ใหญ่ทอย เสียงฟดดูเบิ่งดู ฟดป๊อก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  มาเบิ่งเมนูต่อไปพี่น้องจ๋า อิหยังนี่ อันนี้ก็เดือดปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ ต้มถั่วดินจ้า ต้มถั่วดิน พี่น้องจ๋า เมนูแลงนี่เฮา โอ้โห คุณยาย มีต้มถั่ว มีต้มถั่วนี่จ้า ของโปรดคุณ Maejomjam หมกปลาจ้า หมกปลาใส่ผักอีตู่หลายๆ อู้อู้อู้หอมหอมหอม อู้หอมน่าทานมากเลยเพื่อนๆจ๋า เบิ่งดูเบิ่งดู ฟังเสียงจ้า ฟังเสียง เสียงฟดปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ หิวแล้วเหรอ หิวแล้วเด้อ หิวแล้วเด้อ อดใจไว้เด้อ อดใจไว้เด้อ เพื่อนๆจ๋า มาเด้อ มากินข้าวนำกัน อิหยังเจ้ารู้บ่นี่ หมกปลาจ้า หมกปลาข่อ หมกปลาข่อใส่น้ำอ๊อเจาะพี่น้องพี่น้อง เมนูอีสานบ้านๆจ้า นี่เป็นของโปรดของคุณ Maejomjam นะคะเนี่ย หมกใส่หม้อใส่น้ำอ๊อเจาะใส่ผักอีตู่หลายๆ ข้อยมักจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พวกเจ้าเบิ่งดูพู้นหอมขนาดเลย โอ้ย หอมผักอีตู่พี่น้องเอ้ย เจ้าได้กลิ่นนำข้อยบ่ โอ้ย หอมหอมจนอดใจบ่ได้แล้วนี่ โอ้ย คือนานสุกแท้ สุกไปละฮึ เอาส่ำนี้เป็นหยังล่ะ ข้อยก็อยากกินแล้วเดะล่ะเนาะ หึ ว่าแล้วก็กลืนน้ำลายเลยพี่น้องพู้นน่ะ ต้มถั่วดินก็บอกปอกปอกปอกอยู่เห็นบ่น่ะ ต้มถั่วนะจ๊ะ ต้มถั่วถั่วต้มเด้อพี่น้องเด้อ มากินถั่วต้มกับหมกปลาข่อ ปลาข่อก็บ่เอาปลาข่อใหญ่พี่น้อง ปลาข่อถูกตรงปลาข่อน้อยจ้า เห็นบ่นั่น เห็นหางบ่นั่น ปลาข่อน้อยใส่น้ำอ๊อเจาะจักหน่อย หมกแห้งๆหอมๆกับผักอีตู่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเว้าแล้วก็ได้ ไปกินนำกันจ้า ไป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 